สวัสดี สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้อากาศเช้า เย็นที่นี่เชียงรายเชียงของนะคะ เช้าเช้าวันนี้เริ่มมีหมอกตอนเช้า อากาศเริ่มเย็นสบาย สดชื่น ยามเช้าค่ะ วันนี้นิชามาส่งพลังงานแห่งความมั่งคั่งโชคดีมีสุขให้กับทุกคนแต่เช้าเลยค่ะ วันนี้ชาจะใช้ไพ่แสงสุขสำรับนี้นะคะ ต้อนรับสัปดาห์วันแรกของสัปดาห์เริ่มต้นใหม่ ด้วยหัวใจที่ทรงพลัง มีความสดชื่นเบิกบานอยู่ในหัวใจ เป็นการเริ่มต้นเช้าวันใหม่ ลมหายใจสดชื่นแจ่มใสเป็นของทุกคนนะคะ วันนี้ให้ไพ่แสงสุขมาชี้นาง ชี้ทางนำทาง ให้ความหวังสดใส ความรักก็สดใสด้วยนะคะ คิดทำสิ่งใดก็ขอให้สดใสแจ่มใสนะคะ วันนี้ไพ่แสงสุขใจ ให้ไพ่แสงสุขใจ โอ้ยค่ะไม่ได้กลับด้านเลยนะคะครู่ค่ะ โอเคค่ะ แสงสุขใจอยู่ที่ไหนก็สบายใจ เริ่มต้นเช้าวันใหม่ สัปดาห์แรก ด้วยความเบิกบาน ทรงพลังนะคะ ใครเจ็บป่วยไม่สบาย ก็ขอให้มีพลังกายพลังใจที่แข็งแรงนะคะ แข็งแรง แจ่มใส ยิ้มได้ทุกวัน เพราะความสดใสไม่ได้หายไปไหน อยู่ในใจของเราทุกๆคน สดชื่น แจ่มใส ใจเบิกบาน ยิ้มต้อนรับสิ่งดีๆในวันใหม่ ขอความมั่งคั่งร่ำรวย ส่งมอบพลังให้กับทุกคนนะคะ แสงสุขใจ ส่งมอบพลังใจดีๆให้กับทุกคนค่ะ ทุกคน พลังงานดีๆให้กับทุกคน ชาววังนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเปิดไพ่ด้วยกัน วันนี้นิชา อยากจะขอเคลียร์พลังงาน ด้วยขัน เสียงกังวานจากขัน ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายเบาสบายนะคะ มารับเสียงด้วยกันนะคะ นิชาจะเปิดนะคะ เริ่มต้นวันใหม่ ด้วยเสียง สดใส โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ด้วยกันนะคะ สดใส ด้วยกันค่ะ ไพ่ใบที่หนึ่งค่ะ ไพ่ใบที่สามสิบสอง ซ่อมแซม ซ่อมรถ ไพ่ใบที่สอง เรียนรู้ ไพ่ใบที่สาม โอบกอดตัวเอง กอดตัวเองนะคะ วันนี้เริ่มต้นด้วยพลังงาน ที่ทรงพลัง เริ่มต้น แต่เช้า ด้วยการ จับตรงหัวใจตัวเอง จับที่ความรู้สึกของตัวเอง เช้าวันนี้ สิ่งไหนที่เราควรเพิ่มเติม เราเพิ่มได้ เราเพิ่มได้ในเช้าวันใหม่ สิ่งไหน ที่มันชำรุดเสียหาย ไม่ว่าจะเป็น ความรู้สึกของเรา เราซ่อมแซมได้ทันทีโดยไม่ต้องใช้ ผู้ใดมาช่วยซ่อมเลยนะคะ ความรู้สึกซ่อมได้ ด้วยรอยยิ้มในทุกๆวัน ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ ถ้าเป็น ทางภาคเหนือเป็นช่วงที่อุทกภัย ปีนี้น้ำ จำนวนมาก ได้ท่วมบ้านเรือนของผู้ประสบภัยทุกคน อาจจะเป็นช่วงในการซ่อมแซมและฟื้นฟู ที่จะต้องใช้พละกำลัง ใจพละกำลังกาย ที่เข้มแข็งและอดทน ทุกสิ่ง ซ่อมได้ แต่ชีวิตของเรา ถ้ามันเสียหายและเราต้องตายไปแล้ว มันซ่อมไม่ได้นะคะ รถซ่อมได้ หัวใจเรา ก็ซ่อม และฟื้นฟูใหม่ได้ด้วยกำลังใจที่ดี เพราะเรารู้ว่า ทุกๆวันเป็นวันที่โชคดี เรามีกำลังใจที่ดี เรามีกำลังที่จะซ่อมแซม ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้กลับมาสดใสเหมือนเดิมได้นะคะ กำลังใจดีเราทำอะไรก็สำเร็จค่ะ ไพ่ใบที่สิบสาม นักเรียนเรียนรู้ คุณครูทำหน้าที่ของครู สอน ชี้นำทาง ให้เด็กๆ และให้เราทุกคนเลือกว่าในแต่ละวัน เราจะปรับอารมณ์ของเราให้อยู่ในอารมณ์และความรู้สึกในด้านใด อารมณ์สีเขียว บ่งบอกถึงความร่มเย็น ชุ่มชื่น อารมณ์สีแดง หมายถึงเมื่อไหร่ที่เรามีความโกรธ เราก็สามารถรู้ได้ และปรับให้อารมณ์ของเราให้สมดุลได้ สีเหลือง อารมณ์แห่งความสดชื่นเบิกบานผ่องใส ทุกๆสีให้ความรู้สึกเหมือนกับทุกๆความรู้สึกนึกคิดของเรานะคะ ในแต่ละวินาทีในแต่ละนาที นาทีนี้รู้สึกอีกอย่างหนึ่ง นาทีถัดไป เราก็อาจจะเปลี่ยนความรู้สึกที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้นะคะ สิ่งดีๆ มีให้เราได้เรียนรู้ในทุกๆวันในทุกๆเช้านะคะ เราเป็นนักเรียนรู้และเราเรียนรู้ที่จะเข้าใจและเรียนรู้ที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ตัวเองยิ้มสดใสได้ในทุกๆวันนะคะ นักเรียนที่ดีต้องยิ้มทุกวันนะคะ อารมณ์แจ่มใสเบิกบานเรียนรู้ได้ดี ทำให้เรามีความสุขสบายใจดีนะคะ กอดหัวใจตัวเองเยอะๆนะคะ ไม่ว่าเราจะเศร้าเสียใจแค่ไหน ความโศกเศร้าเสียใจอาจจะมาครอบคลุมจิตใจของเราในภาวะในช่วงเวลาที่สถานการณ์ ที่ทำให้เรารู้สึกเศร้า ที่ทำให้เรารู้สึกเสียใจ ทุกสิ่งทุกอย่าง อาจจะคลุมเราไว้ เพื่อให้เราไม่สามารถมองเห็นความสว่าง หากเรายังคงก้มหน้าก้มตาอยู่กับความเศร้า เราก็ไม่มีทางที่จะมองเห็นแสงสว่าง อีกหลากหลายสีสัน ที่จะพร้อมที่จะให้เราได้เรียนรู้ในทุกๆวัน สิ่งไหนไม่รู้ เราหาผู้รู้ ศึกษาค้น หนังสือตำรา พัฒนา เพื่อให้เราเข้าใจการใช้ชีวิต เข้าใจในสิ่งที่เราสงสัย ถามผู้รู้ คุณครูถามผู้ที่ผ่านประสบการณ์มาก่อนเรา มันจะทำให้เราใช้ชีวิตไปตามเส้นทางที่ว่ามีผู้ชี้นำทางเราก่อน เอามาปรับใช้กับชีวิตของเราได้ในทุกๆวันนะคะ เราเป็นนักเรียน เราเป็นนักเรียน และเราจะเรียนให้อย่างมีความสุขในทุกๆวัน เรียนรู้ที่จะเข้าใจ เรียนรู้ที่จะให้อภัย และเรียนรู้ที่จะโอบกอดตัวเอง ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก เราก็โอบกอดตัวเอง ในช่วงเวลาที่เราจะต้องถึงเวลาที่จะต้องซ่อมแซม เราก็ต้องซ่อมแซมฟื้นฟู เพื่อให้เราได้กลับมายิ้มได้ เป็นนักเรียน นักเรียนรู้ชีวิต นักเรียนรู้โลก และเราก็จะอยู่ร่วมกับโลกได้อย่างมีความสุขในทุกๆวันนะคะโอเคค่ะ วันนี้ไพ่แสงสุข มาส่งมอบพลังงานความสุข และวันนี้นิชาขอดูใต้สำรับอีกหนึ่งใบหากสิ่งที่เราเจออยู่ มันทำให้เรารู้สึกหวาดกลัว ทุกๆสิ่งที่เราทำลงไป สิ่งที่อยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาฟ้าดิน ท่านรู้ท่านเห็น ว่าถ้าเราได้ทำสิ่งใดลงไป ความกลัวจะหายไป เมื่อเราเข้าใจว่าทุกๆสิ่งนั้นรักเรานะคะ ขอให้เรามีกำลังใจที่ดี สิ่งดีๆ อยู่กับหัวใจเราเสมอนะคะ วันนี้นิชาขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ นักเรียนรู้เรียนรู้ที่จะยิ้มในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ